อโหสิกรรมสำคัญมาก คำว่าเจ้ากรรมนายเวรเป็นคำที่เรามาบัญญัติใช้กันทีหลัง ความจริงก็คือกรรมในอดีตส่งเรามาเกิด ผลักดันให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์ โดยความเป็นจริงแล้ว ผู้ที่จะเกิดเป็นมนุษย์ได้ จะต้องรักษาศีลห้าบริบูรณ์ ข้อจำกัดก็คือว่าเราไม่ทราบว่าในอดีตเราทำกรรมอะไรไว้บ้าง เพราะว่าไม่มีญาณที่หยั่งรู้อดีต ในเมื่อกรรมผลักดันเรามาเกิด แสดงว่าเราเกิดมาจากกรรม แต่ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรผลักดันมาเกิด คำว่าเจ้ากรรมนายเวรในความหมายนี้ หมายถึงว่า เราเคยทำกรรมกับใครไว้หรือไม่ ถ้าเราไม่มีญาณสำหรับหยั่งรู้อดีต ก็ไม่สามารถรู้ได้ แต่มั่นใจได้ว่า กรรมส่งเรามาเกิด ซึ่งเป็นคุณงามความดีที่เรารักษาไว้ในอดีต จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพียงแต่ว่ามีลักษณะรูปร่างต่างกันตามความแตกต่างของกรรมของตนเอง ถ้าเกิดเราเคยไปทำอะไรผิดต่อใครไว้ หรือเรียกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวร หรือผูกเวรต่อกันในอดีต กรรมอันนี้จะปรากฏโดยที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ข้อที่สามารถทำได้ก็คือ ให้พยายามทำบุญและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับบุคคลที่เราคิดว่าเคยจองเวร เราใช้คำง่ายๆก็ได้ว่า บุคคลใด สัตว์ใด สิ่งมีชีวิตใด ที่เราได้เคยล่วงเกิน ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจก็ดี ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นไปให้กับสัตว์นั้น บุคคลนั้น เพื่อให้กรรมที่เรากลัวผ่อนคลายลง อย่างไรก็ดี ถ้าเราเคยผูกกรรมผูกเวรกันไว้ในลักษณะอาฆาตพยาบาทแล้ว มิได้ให้อโหสิกรรมกันและกันในอดีต ถ้ากรรมเหล่านั้นส่งผล ก็คงปฏิเสธการรับผลยาก แม้แต่จะเป็นพระอรหันต์เอง ท่านก็ยังต้องรับกรรมนั้น ยกตัวอย่างเช่น เรื่องพระโมคคัลลานะ ในอดีตท่านสร้างบุพกรรม คือทำร้ายบุพการีไว้ แม้จะบรรลุธรรมขั้นสูงสุดของมนุษย์แล้ว ท่านก็ยังต้องรับผลกรรมนั้น ก็คือถูกโจรประทุษร้ายจนนิพพาน เพราะฉะนั้นเรามีกรรมผลักดันมาแน่นอน แต่ไม่สามารถบอกได้ว่า ชาติก่อนนู้นเราเคยผูกกรรม ผูกเวรกับใครไว้หรือไม่ ส่วนชาตินี้นั้น เราสามารถตอบได้เองว่า เราเคยผูกกรรม ผูกเวรไว้กับใครหรือไม่ โจทย์จึงอยู่ที่ว่า ถ้าตัวเราผูกกรรมผูกเวรไว้กับใคร ก็ขอให้รีบอโหสิกรรมเสีย หรือไม่ก็ทำบุญและอุทิศส่วนกุศลไปให้ กรณีที่ผู้ที่เราผูกเวรนั้นเสียชีวิตไปแล้ว และข้อสำคัญอย่าลืมว่า ขอให้กล่าวอโหสิกรรมให้แก่บุคคลที่เราผูกเวรนั้นไว้ด้วย กรรมก็จะได้ไม่เป็นเวรกันต่อไป